เป็นไงบ้าง
เผ็ดมาก
กินอะไรไปแล้ว
น้ำตำ
เป็นไง ให้อีกคำดิ
เผ็ดมาก เผ็ดแบบ โอ้ย
มีแต่พริก อันนี้คือสั่งเผ็ดน้อยยัง
เผ็ดร้อยแล้ว แต่น่าจะตาม สโลแกนพ่อ เผ็ดอ่ะ
<laughs> ไหนลองอย่างอื่นบ้าง อันนี้อะไร
คอหมู ขอมันมัน อืมอร่อย
อร่อยยังไงอะ
หวานหวาน คือตอนนี้เผ็ดมากต้องการกินทุกอย่างให้แก้เผ็ด อืม
ใช้มือ
อ้วนเผ็ดมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ร้อย
<laughs>
โอ้ยเผ็ด
ไหนบอกว่าสั่งแบบไม่เผ็ดได้วะ แม่งเผ็ดเหมือนเดิม
โอ้ยเผ็ด
ไก่เป็นไง
เหมือนหมู
สมคำล่ำลือไหม อันนี้คือร้านอะไรเนี่ย
โจ๊ะโจ๊ะไง เผ็ดมาก อันนี้อร่อย
กินแล้วเหรอ
ใช่ อันนี้คือลาบเนื้อ อร่อยมาก
อร่อยยังไง
หอมเครื่อง หอมกว่าเราทำเองอีก <laughs> หอมเครื่อง
ไหนลองเนื้อดิ
อันนี้น่าจะเหนียวปะ เหนียวอ่ะ เอาชิ้นเล็กๆ อืม อร่อย เหมือน เหมือนหมู เขาเรียกว่าอะไรหมูแม็กกี้เหรอ เป็นดิ อร่อย แต่อันเนี้ย
ไหน
เผ็ดจนขมอ่ะ ขมพริกอ่ะ แต่ว่า
แล้วอร่อยไหม
อร่อย
เราไม่กินเผ็ดด้วย
น่าจะกินคำแรกๆมันน่าจะชินไปเองคำที่สองอ่ะอร่อยแล้วแต่คำแรกๆยังไม่อร่อย
อร่อยยังไงอะ
เหมือนคำแรกๆมันพริกมันเยอะใช่ไหม แล้วมันก็เลยเหมือนไม่อร่อยอ่ะ แต่พอคำที่สองอ่ะรู้สึกว่าอร่อยละ
ปลาร้าเป็นไง
ปลาร้าไม่ได้กลิ่นเพราะว่ากลิ่นพริกกบ แต่ว่าอร่อยละ ต้องกินไปเรื่อยๆถึงจะอร่อย คำแรกจะว่าไม่อร่อยเพราะว่า ผิดมันเผ็ดพริก ไปกินเถอะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวสิ่งที่เรา ชอบและอะไรได้ไปต่อเนาะ <laughs> อันแรกอันนี้ก่อน ส้มตำปลาร้านะทุกคน คือ ถ้าทุกคนไม่ได้อ่อนดอยแบบเราก็คือที่กินเผ็ดน้อย อันนี้แนะนำนะคือมันอร่อยแต่เราไปต่อไม่ไหวจริงๆมันเผ็ดมาก ครั้งหน้าคงจะเปลี่ยนเป็นตำไทยเนาะ
เออ
ไม่ไหว
เผ็ดเกิน
ส่วนอันนี้ ลาบเนื้ออันนี้อร่อยมากแนะนำนะคะทุกคน อันนี้เนื้อแดดเดียวอันนี้ก็อร่อยกินเพลินๆแก้เผ็ดเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้คอหมูย่างกับไก่ที่เห็นว่าไม่หมดไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่าสั่งมาเยอะเกินก็คือเดี๋ยวจะเก็บไว้กินอีกมื้อนึง
ได้สองสามมื้ออะ
ใช่แต่ว่า ถามว่าอร่อยมากมากไหมก็ก็อร่อยแต่ว่าที่สั่งมาเยอะเพราะว่าเอาไว้กินแก้เผ็ดเนาะเพราะรู้ว่าอันนี้มันคงจะเผ็ดมาก แต่ก็คือรวมๆแล้วก็คืออร่อยแล้วก็อาหารราคาไม่แพงเนาะทั้งหมดนี้เพิ่งห้าร้อยยี่สิบ
มีอะไรบ้างอะ
ซึ่ง ก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ส้มตำกี่บาท
อุ้ยส้มตำนี่ห้าสิบ
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อร้อยหนึ่งอันนี้น่าจะร้อยหนึ่ง แล้ว
ร้อยเลยเหรอ
ไก่ไม้ละหกสิบไม้หนึ่งมีสี่ปีก แล้วก็ ซื้อมาสามไม้อะ
อ่า
แล้วก็คอหมูย่างก็หกสิบ
อืม
แล้วก็มีข้าวเหนียวสองกับขนมจีน
อืม
ก็นั่นแหละก็รวมๆแล้วก็อร่อย แต่ว่า อันนี้เนาะระวังไว้ <laughs>
ขมนะ ขมพริก
เผ็ดจนขมแต่ว่าถ้ากินไปเรื่อยๆก็คืออร่อยแต่แค่แบบเราไปต่อไม่ไหวจริงๆเพราะว่า เราเป็นคนอ่อนดอย
เค็มด้วยนะเค็มปลาร้า
ใช่
กินเยอะๆก็เค็มแต่
ไม่แต่เรากินรสชาติอ่อนด้วยแหละ
แต่อร่อยอ่ะเออแต่คนด้วย
คนอื่นเขาอาจจะอร่อยไงแต่คือเราเป็นคนกินรสอ่อนไง
เออ เออ
อืม
อ่ะ
นั่นแหละ
เจอกันร้านต่อไป
<laughs> ใช่เจอกันร้านต่อไปค่ะ
เจ๊ฟ่างรีวิว
<laughs> บ๊ายบาย